The Syphon โซเอาภายในหนึ่งนาที และกิลของผมได้ Gold Vip Pass หนึ่งเดียวในโลกของเจ้าตัว The Syphon Box ไปดูกันในคลิปนะครับ โอ้ย อย่างมูลพูดเลย สวัสดีครับอยู่กับแม็กนะครับในช่อง TeeLaKan วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว The Syphon ที่ผมทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วเองครับ เมื่อวันก่อนเอง ผมบอกว่าอย่าพลาดเจ้าตัว The Syphon แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น น้องของผมได้ Gold Vip Pass ครับ มีใบเดียวใน The Syphon ทั้งโลกอึ้ง ผมก็อึ้ง ไปดูกัน คือตอนที่เปิดเนี่ย ที่ผมบอกไม่เกิน ห้า นาทีโซเอานะ แต่ว่าไม่ครับ ไม่เกิน สิบ วินาทีโซเอา คือผมแบบช็อกมาก ๆ เลย และทีเนี้ยเราจะสังเกตเห็น Gold Vip Pass นะ มีแค่หนึ่งใบในกล่อง สองหมื่นห้าพัน กล่องเนี่ย มีโอกาส drop แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้องผมได้มา แต่ว่าผมอะซื้อมา ยี่สิบ กล่อง กดมาได้ ยี่สิบ กล่อง ได้ไซฟอนแฮชแท็กหนึ่งมา ผมเปิดไปแค่ ห้า กล่อง เหลือ สิบห้า กล่อง ผมคิดว่าผมพอแล้ว ผมเก็บ สิบห้า กล่องนั้นอะไว้ขาย resale แล้วก็ค่อยไปตามซื้อแฮชแท็กต่างๆ ที่ผมยังขาดอยู่ เพื่อที่จะเก็บทั้ง หก แฮชแท็กเนี่ย ไปแลกชุด Limited Edition จากทาง Bigtime นะครับ แล้วราคามันจะเท่าไหร่ล่ะ เพราะว่า The Syphon Hashtag หนึ่งเนี่ย มันมี ห้าร้อยห้าสิบห้า ใบเนาะ Gold Vip Pass มันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูราคา floor กัน โอเค ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในหน้า Marketplace นะครับ แล้วก็search คำว่า Gold Vip นะ แล้วผมปรับเป็น Price Low ถึง High นะครับ ก็คือมันจะโชว์ราคาต่ำสุดให้ดู ซึ่งตอนนี้ใน Binance อะราคาต่ำสุดที่ไม่ใช่เป็น bid เนาะ เป็น price ที่เขาขายเนี่ย ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บี ยู เอส ดี นี่คือถูกสุดเนาะ ถ้าเรามาคิดคำนวณ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ คูณ rate ราคาไทยก็ประมาณตอนนี้ สามสิบสาม เนาะ ราคาแสนแปด Oh my gosh และนี่คือโปสการ์ดนะครับสำหรับเจ้าตัว Mystery Box ของ Paradox Fork ผมจะยกตัวอย่าง Hashtag หนึ่งให้ดูเพื่อคำนวณราคาเนาะ อันนี้คือราคาต่ำสุดในตลาด Binance NFT ตอนนี้เนาะ คือมัน สองพันห้าร้อย บี ยู เอส ดี อ่ะ ลองคิด สองพันห้าร้อย คูณ สามสิบสาม แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูใน Serial Content เนี่ย เราจะสังเกตว่า Paradox Fork เนี่ย มีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบหก ใบ ราคา floor อยู่ สองพันห้าร้อย แต่ทีนี้ The Syphon เนี่ยมี ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เยอะกว่า Paradox Fork นั่นหมายความว่าไอตัว The Syphon Hashtag หนึ่งเนี่ย ตีประเมินมูลค่าได้ง่ายๆว่าอาจจะประมาณสัก สองพัน ดอลลาร์ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ Hashtag หนึ่งเนาะ ก็ ดุพอสมควรเลย เดี๋ยวผมมาโชว์ว่าได้จริงหรือเปล่า เอาละนี่คือภาพที่น้องผมส่งมานะครับ เห็นอะไรครับ Gold Vip Pass ครับ เอส เอส อาร์ Super Rare ครับ มีใบเดียวในโลกครับ ที่ drop ในกล่อง The Syphon ครับ น้องเขาอยู่กิลผมด้วย ผมดีใจมาก แล้วมี แฮชแท็ก หนึ่งนะ แฮชแท็ก สอง แฮชแท็ก สาม แท็ก หก แฮชแท็ก สี่ แฮชแท็ก ห้า ได้ชุด limited อีกชุดหนึ่ง รวมๆแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ สี่สิบ กล่อง ยี่สิบห้า คูณ สี่สิบ เนาะ ยี่สิบห้า คูณ สี่สิบ หนึ่งพัน คูณ สามสิบสาม ลงทุน สามหมื่นสามพัน อันนั้นประมาณแสนแปดเนาะ บวกเจ้าตัว limited ที่ผมคิดว่าน่าจะ สองพัน ดอล สองพัน ดอลคูณ สามสาม หกหมื่น บวกไป หกหมื่นหก สองแสนห้าครับผม ถ้าขายตอนนี้นะ แต่ผมคิดว่ามันไปไกลเยอะกว่านี้แน่นอนอะเชื่อดิ ส่วนอันนี้จะเป็นของผมนะครับ ผมไม่ได้โก แต่ผมได้แฮชแท็กหนึ่ง ด้วยการเปิด ห้ากล่อง ผมซื้อได้ ยี่สิบ กล่อง ผมเปิดมา ห้ากล่อง ผมได้แฮชแท็กหนึ่ง ผมจบเลย แล้วผมรู้สึกว่าผมเอาไอ้ตัวเนี้ยที่ยังไม่เปิดเนี่ยไปขาย resale ดีกว่า เพราะว่าผมมี หนึ่ง สี่ ห้า หก ผมขาด สาม กับ สอง รอไปซื้อตอน resale ผมคิดว่ามันราคาไม่น่าเกิน ยี่สิบห้า ดอลจากราคา Mystery Box เนาะกำไรแล้ว และอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆ ว่าสมมุติว่าถ้าเปิด Mystery Box แล้วเนี่ย คุณได้ไม่ครบ แฮชแท็ก หนึ่งถึงหก เนาะ แล้วไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ยมันสามารถมีประโยชน์อะไร ซึ่งในกลุ่ม Discord นะครับ ของทางฝรั่งเนี่ยเขาคุยกันว่าตอนเนี้ย Developer confirm ว่าในทุกๆ Postcard นะครับ จะมี Benefit ให้แน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีประกาศ Official ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในมุมมองผม ก่อนอื่นผมบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advice นะครับ แต่ว่าผมมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ก็คือถ้าตอนนี้เพื่อนๆอ่ะเปิดกล่องเนาะแล้วไม่ได้ แฮชแท็ก หนึ่ง แล้วมันเหลือ สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แบบร้อนเงินมากหรืออะไรเงี้ย ก็เก็บไว้ก็ได้ รอเกมเปิดเผื่อมันเฉลยอาจจะมีประโยชน์ได้มากกว่านั้น เพราะว่าการเปิด Mystery Box เนี่ย มันเปรียบเสมือนการซื้อของหรือซื้อเหรียญราคาเริ่มต้นอะเหมือนเราสนใจในโปรเจกต์เขาเป็นคนแรกๆของโลกอะไรประมาณเนี้ย นั่นหมายความว่า เอ้ย คือเราลงทุนให้กับเขา เขาได้เงินเราไป ในสิ่งที่เราได้กลับคืนมาที่เป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันควรที่จะมีประโยชน์ใช่ไหม ในมุมมองของเรา ตอนนี้คือมันยังไม่มีประกาศออกมาว่ามันใช้งานหรือมีประโยชน์อะไรเนาะ แต่ว่าในกลุ่มเขาบอก confirm มา อันนี้ก็เดี๋ยวรอประกาศกันอีกทีนะครับ เพื่อนๆวางใจได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าเพื่อนๆได้อะไรมาแล้วคุณอยากจะขาย ตอนนี้คือรอ สิบสอง ชั่วโมงหลังจากการเปิดกล่องเนาะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบมาขายใน Marketplace ได้ใน Mystery Box ได้ ก็เข้าไปที่เอาเจ้าตัวตรงนี้นะเข้าไปที่ User Center นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ โอ้ย อันนี้มี Jade เฮ้ๆมีแค่ Jade พอแล้ว แล้วก็ Mystery Box ต่างๆนะครับ คือผมซื้อทุกอันอะ <laughs> มีหมดนะครับ ก็ค่อนข้างกาวนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกมเปิดแล้วมันมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ แล้วด้วย community ที่มีเกือบ สี่แสน คน มีการระดมทุนจากนักลงทุนรายใหญ่กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท แล้วเกมนี้คือมันวางแผนระบบ Tokenomics Developer ซี อี โอ เป็นเจ้าของเดียวกับ Decentraland Mana Developer เกี่ยวกับเกมเทพๆทั้งนั้นเลย Fortnite อ่า World of Warcraft อะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเป็นระดับท็อปๆของโลกอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆมั่นใจในเจ้าตัว Dev หรือมั่นใจในเจ้าตัว Bigtime NFT เพื่อนๆรอเถอะครับ Not financial advice นะครับ มุมมองส่วนตัวเพราะผมเกลือเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เกลือเต็มไปหมดเหมือนกัน อืม ถ้าเพื่อนๆสนใจ Bigtime NFT นะครับ ผมแนะนำกลุ่มใน Facebook นะครับ Bigtime Thailand by TeeLaKan นะครับ ก็ผมค่อนข้างที่จะกาวเจ้าเกมนี้มากๆเลย แล้วก็ผมก็ลงทุนกับเกมนี้ไปเยอะมากๆ แล้วเกมยังไม่เปิด ผมได้กำไรจากมันอื้อเลย ซึ่งการที่ราคาตอนเปิดแล้วกำไรขึ้นไปแบบ สิบ เด้งแบบเนี้ย นั่นหมายความว่า community หรือเกมนี้มันอาจจะมีมูลค่ามากๆเลย เพราะว่าเกมยังไม่ออกมาเลย แต่ทีเนี้ยในเรื่องของรายได้ หรือฟังก์ชันอะไรต่างๆในเกมแบบเนี้ยยังไม่มีใครรู้อะเนาะ ก็ต้องรอประกาศอีกทีหนึ่ง แต่ว่าใครที่มี Gold Vip Pass นะครับ ก็สามารถเล่นได้ก่อนใครในโลกเนาะ ประมาณเมษา ส่วน Silver กับ Jade เนี่ยก็จะตามมาทีหลัง แต่ว่า Public Open เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลางปีหรือปลายปีเนาะ แต่ทีเนี้ย Gold Vip Pass มันก็ได้ NFT เนาะ แล้วก็ Jade กับเจ้าตัว Silver เนี่ยจะได้เป็นยศเท่ๆ ที่ไปไปอวดในเกมเท่านั้นเอง ส่วน Postcard Hashtag หนึ่งถึงหก เนี่ย อาจจะได้เป็นชุด Limited Edition เนาะ ซึ่งคนคนเล่นเกมเนี้ยผมว่าเกินล้านคนอยู่แล้ว และ supply อ่ะมันมีอยู่ไม่ถึง หนึ่งพัน อ่ะ ผมคิดว่าถ้าเกมมันบูมขึ้นมาเนี่ย มูลค่า NFT ตรงเนี้ยมันน่าจะสูงขึ้นมหาศาลเลย เปรียบเสมือนเพื่อนๆเล่น อาร์ โอ วี อ่ะ แล้วเพื่อนๆเติมเพื่อซื้อ skin อ่ะ มันไม่ได้ทำให้ตัวเก่งขึ้นนะ แต่ว่ามันทำไมอ่ะ มันการมันมีการโชว์ไง โชว์ว่าแบบ เฮ้ย skin เท่ว่ะ เฟี้ยวว่ะ อะไรแค่นี้เองครับ ชุด limited หรือของอะไรต่างๆ ที่มันดูสวยดูเท่ มันมีมูลค่าในตัวมันแน่นอนครับ นี่แหละครับคือ เอ็น เอฟ ที และผมก็จะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ในด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครที่ติดตามผมแล้วก็ซื้อ Mystery Box ได้และได้ของดีเนี่ย คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนที่มาใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปอย่างอื่นที่ไม่ใช่เจ้า Bigtime อย่างเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ บ๊ายบาย